ต่อไปเป็นปฏิโลมปุจฉาของคู่จักขากับกายา ซึ่ง ยังเป็นอนุโลมในอยู่ ปฏิโลมปุจฉาก็คือการถาม สลับกัน หรือการถามกลับลำดับกัน การถามที่เอา อายตนะที่อยู่อันดับ หน้าไปไว้ อันดับหลังหรือเอาอายตนะที่อยู่ ข้างหน้าไปไว้ข้างหลัง เอาอายตนะที่อยู่ข้างหลัง มาไว้ข้างหน้าแบบนี้ ท่านเรียกว่าปฏิโลมปุจฉา ดังนั้นสันนิษฐานบทของคู่นี้จึงเป็นกายากำลังเกิด ส่วนสังสยะเนี่ยเราก็จะแบ่งแยกจำแนกเป็นสองแบบ แบบแรก เครื่องหมายจะตรงกันข้ามกับสันนิษฐานเสมอ ส่วนแบบหลังเครื่องหมายก็จะตรงกันกับสันนิษฐานเสมอ แล้วเราก็เริ่มต้นหาองค์ธรรมที่สันนิษฐานบทก่อนเลย สันนิษฐานบทต้องการองค์ธรรมที่กายากำลังเกิด เราก็มองไปที่ ภูมิที่กายาเกิดได้ซึ่งก็เป็นกามภูมิ เราก็มาเขียนกามขาเกิด ปกติกามเนี่ยมีสองขาขาเกิดกับขาดับ แต่สันนิษฐานในคู่นี้ต้องการขาเกิด ก็เลยได้กามขาเกิดมาภูมิเดียว ภูมิอื่น กามไม่เกิดหรือขอไปภูมิอื่นกายาไม่เกิดหรือเกิดไม่ได้ ก็เลยไม่มาเป็นองค์ธรรมของสันนิษฐานบทและองค์ธรรมของคู่นี้ ดังนั้นคู่นี้เนี่ยจึงมีองค์ธรรมรวมที่กามขาเกิดเท่านั้น เราก็มาจำแนกแยกไปตามสังสยะที่เราแบ่ง เราแยกไว้สองแบบแบบแรก จักขาไม่ใช่กำลังเกิดเครื่องหมายเนี่ยจะตรงกันกับสันนิษฐานเสมอแบบนี้ เพื่อให้ได้มาซึ่งองค์ธรรมหมวดแรกหรือองค์ธรรมของ สันนิษฐานบทบทเดียว นะเราก็เลยทำเครื่องหมายโดยการแบ่งแยกจำแนกสังสยบทเป็นสองแบบแบบนี้ สังสย บทแรกแบบแรกเนี่ยต้องการองค์ธรรมที่จักขาไม่ใช่กำลังเกิด เราก็ไปดูที่กามขาเกิดซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบท ว่า ในกามขาเกิดนี้ จักขาไม่ใช่กำลังเกิดมีองค์ธรรมไหม ในกามขาเกิดมีองค์ธรรมที่จักขาไม่ใช่กำลังเกิดในฐานะบกพร่อง เราก็เลยดึงมาเขียนเป็นบกพร่อง3คนที่ได้ทั้ง3คนเนี่ยเพราะว่าจักขาบกพร่อง ตรงนี้เราก็วงเล็บไว้นะวงเล็บบกพร่องไว้ จักขาบกพร่องก็เลยต้องได้3คน คนที่1นะตรงนี้เติมให้หน่อย นะเติมให้หน่อย เป็นทุ นะทุ1โออบาย ส่วนคนที่2ก็เติมเป็นทุ1สุ1สังคับกาม คนที่3ก็ ทุ1สุ1คับกามนะเติมให้หน่อยนะพอดี พิมพ์ ไม่ ครบเท่านั้นเองนะ สรุปว่าองค์ธรรมหมวดแรกหรือองค์ธรรมของ สันนิฐานบทบทเดียวเนี่ยได้บกพร่อง3คน หมายความว่า องค์ธรรมที่กายากำลังเกิดแต่จักขาไม่ใช่กำลังเกิดนั้นได้แก่บกพร่อง3คนหรือจักขาบกพร่องทั้ง3คนนั่นเอง ต่อไปก็ไปดูองค์ธรรมหมวดหลังกันก็ดูผ่านสังสยะท่อนหลังแบบหลัง ซึ่งสังสยะท่อนหลังหรือสังสยะแบบหลังเนี่ยเครื่องหมายจะตรงกันกับสันนิษฐานเสมอ ดังนั้น สังสยะหมวดหลังจึงต้องการองค์ธรรมที่จักขากำลังเกิด เราก็ไปดูที่องค์ธรรมของสันนิษฐานบทซึ่งคือกามขาเกิด ว่ากามขาเกิดนั้นจักขากำลังเกิดได้ไหมได้เราก็นำมาเขียนเป็นกามขาเกิดแบบนี้ นะ กามขาเกิดก็คือกำลังเกิดในกามดังนั้นองค์ธรรมจึงได้แก่ปุถุชนสี่ผลเสขบุคคลเบื้องต่ำสอง อันมีกายะและจักขุเกิดได้ นะอันมีกายะและจักขุเกิดได้ตรงนี้เนี่ยถ้าเราจะเขียนว่าอันมีจักขุเกิดได้ก็จบแล้วเพราะว่ากายะไม่มีบกพร่องยังไงก็ต้องเกิดอยู่ในกาม อย่างไรขณะกำลังเกิดอยู่ในกามหรือกามขาเกิดเนี่ยกายาก็ต้องเกิดอยู่แล้วนะ ดังนั้นไม่ต้องมีคำว่ากายะก็ได้นะ คือเราจะเขียนว่าปุถุชนสี่ผลเสขาบุคคลเบื้องต่ำสองอันมีจักขุเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในกามอย่างนี้ก็ได้หรือเขียนตามนี้ก็ได้ นะ ที่เรียกว่าอุปาทกนาสมังคีของกามาวจระปฏิสนธิจิต10เจตสิก33กัมมชกลาป37นี่คือองค์ธรรมหมวดหลัง องค์ธรรมหมวดหลังก็คือองค์ธรรมของทั้งสันนิฐานบทและทั้งสังสยบท หรือ ก็คือองค์ธรรมของทั้งสองบทนั่นเอง องค์ธรรมหมวดหลังที่ว่าเนี่ยนะ คนที่กายาก็กำลังเกิดจักขาก็กำลังเกิดก็คือคนที่กำลังเกิดในกาม นะ จากนั้นเราก็ดู วิสัชนาภาคภาษาบาลีกันต่อ หมวดแรก เราย่อว่าสะสะ ต้องเป็นสะอะขออภัย ซึ่งวิสัชนาตรงนี้เรา เขียนผิดนะวิสัชนาต้องสลับกันเอาบรรทัดบนไปไว้ข้างล่างเอาบรรทัดข้างล่างไปไว้ข้างบนนะสลับกันอยู่นะ ให้นักศึกษาแก้ด้วยนะสลับล่างบนไป วิสัชนาหมวดแรกเราย่อว่าสะอะหมวดหลังก็ย่อว่าสะสะ นะเครื่องหมายถูกเนี่ยคือสะเครื่องหมายกากบาทเนี่ยคืออะนะเครื่องหมายถูกคือสะ ดังนั้นจึงวิสัชนาเต็มว่าสกายกานังอะจักขุกานังอุปปัชชันตานังเตสังกายายตนังอุปัชชติ โนจะเตสังจักขายตนังอุปัชชติสกายกานังสะจักขุกานังอุปปัชชันตานังเตสัง กายายตนันจะอุปัชชติจักขายตนันจะอุปัชชติ แล้วก็แปล บุคคลที่มีกายะเกิดได้จักขุเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิด กายายตนะกำลังเกิดแต่จักขายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลที่มีกายะและจักขุเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิด กายายตนะก็กำลังเกิดจักขายตนะก็กำลังเกิดแล้วก็เป็นองค์ธรรมไปนะ ทีนี้ก็เราก็จะมาอ่านกันตาม หนังสือเพื่อให้เป็นรูปแบบนะ แล้วก็จะเป็นการ เตรียมความพร้อมตอนสอบไปในตัวด้วย ข้อมูลนี้อยู่ในหนังสือหลักสูตรหน้าที่38นะ ปฏิโลมปุจฉา ยัสสะวาปนากายายตนังอุปัชฌติตัสสะจักขายตนังอุปัชฌติติ หรือว่ากายายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใด จักขายตนะก็กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาสกายกานังอจักขุกานังอุปปัชชันตานังเตสัง กายายตนังอุปัชฌติโนจะเตสังจักขายตนังอุปัชฌติสกายกานังสจักขุกานังอุปปัชชันตานังเตสัง กายายตนันจะอุปัชฌติจักขายตนันจะอุปัชฌติ บุคคลที่มีกายะเกิดได้จักขุเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิด กายายตนะกำลังเกิดแต่จักขายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลที่มีกายะและจักขุเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิด กายายตนะก็กำลังเกิดจักขายตนะก็กำลังเกิด ในปฏิโลมปุจฉาองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ทุกติอเหตุกะบุคคลหนึ่ง ที่เป็นโอปปาติกะ อันมีกายะเกิดได้จักขุเกิดไม่ได้ซึ่งกำลังเกิดในอบายภูมิ ทุกติอเหตุกะบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่เป็นสังเสทชะและคัพภเสยกะ อันมีกายะเกิดได้จักขุเกิดไม่ได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ทุกติอเหตุกะบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่เป็นคัพภเสยกะ ผู้จะตายในระหว่างกายะเกิดแล้วแต่จักขุยังไม่เกิดซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนาสมังคีของอเหตุกะปฏิสนธิจิต2เจตสิก10กัมมชกลาภ3 6และ ปุถุชน4ผลเสกาบุคคลเบื้องต่ำ2อันมีกายะและจักขุเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนาสมังคีของกามาวจรปฏิสนธิจิต10เจตสิก33กัมมชกลาภ37องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุ สาธุสาธุ